ลูก
สวัสดีครับ
เอาเรื่องเรื่องอะไรก่อน
เอาไปต่อนะ
เรื่องหนังก่อนไหมถ้าอย่าง
อ่ะไป
อ่ะนี่คือความฝันของโฟร์ทค่ะ
นั้นน่ะ
ได้เล่นหนัง
ครับผม
ได้เลยเนี่ย
ผีผีด้วย
ครับ ก็ดีใจดีใจเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรจุดเริ่มต้นครับ
เออ
ค่ะ
คือผมตั้งเป้าไว้แล้วปีนี้ว่าจะเป็นเอออีกปีหนึ่งที่ที่มันจะได้ลองทำอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของปีที่อ่าที่ดีมากอีกอีกอีกอย่างหนึ่งครับ
ค่ะ
ก็อยากฝากให้แฟนๆไปดูกันที่โรงภาพยนตร์ครับ
แล้วเป็นหนังผีด้วยอ่ะมันเกินคาดไหมคะเพราะว่าแบบความฝันแรกก็อ่านเลยหลอนเลย
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ก็ได้พี่ไม้มาเป็นผู้กำกับครับ แล้วก็ได้นักแสดงในเรื่องแล้วรวมถึงยอดด้วยครับก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับนักแสดงทุกคนเลย
อ่าฮะ
ซึ่งเป็นคนกลัว
แต่หนังเรื่องนี้ไม่ใช่ไม่ใช่หนังเรื่องแรกของโฟร์ใช่ไหม
ไม่ใช่หนังเรื่องแรกครับ แต่ว่าเป็นเรื่องแรกที่เป็นแบบว่าหนักๆเต็มๆเลยครับ
เต็มที่เออ
อ่าฮะ
แต่
ใช่
ซึ่งเป็นคนกลัวผีที่มาเล่นหนังผี
แต่เรากลัวผีกลัวผีขนาดไหน
ไม่กลัว
เอ้ย
อ่าเสียงสูงมากเลยค่ะ
<laughs> กลัวผีแต่ว่าตัวละครในเรื่องอาจจะกลัวหรือไม่กลัวเดี๋ยวเดี๋ยว spoil อีกกลัวหรือไม่กลัวเรารอไปดู
มอง
เออ
อย่างอย่างเรื่องนี้มันต้อง
กลางลูก
challenge ขนาดไหนโฟร์
challenge ครับก็อย่างที่พี่ไม้บอกมันจะมีหลาย ๆ แนวเลยครับ ทั้งเป็นอ่าแนว comedy ครับ เป็น horror ครับ แล้วก็เป็น action ด้วยครับใช่ก็
มี มีหาของขลังหรืออะไรแบบว่าไปเข้ากองไหมอ่ะ
ต้องพกติดตัวอะไรอย่างเงี้ย
มีไหมมีไหมมีไหมอ่ะ
คือหนังอะไปถ่ายต่างจังหวัด แล้วก็เป็น location จริง
เออ
ๆ ที่มันรกร้างจริง
เออ
ๆ ที่คนไม่เข้าไปแล้วอะไรเงี้ยเออแล้วผมผมเปิดรูปดูเขาเขาเขาเออโห คือน่ากลัวมากๆเลย ก็ต้องแบบว่าเผื่อให้แม่ผมไปนอนด้วย
ไม่
เออ
แต่หนังเรื่องแรกของเราก็เป็นหนังผีที่
ไม่แล้ว
ใช่ครับ
แบบนี้เหมือนกัน
ใช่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 
ทำไมถึงชอบแบบนี้หรอ
มาแนวนี้
อะไรครับ มาแนวนี้เหรอครับ
ชอบ ชอบมาแนวนี้
เออทำไมมาแนวนี้
อ่าไม่รู้ครับก็ก็ได้รับโอกาสแหละ ก็เลยก็เลยอยากอยากทำครับ ไม่ว่าเป็นหนังผีหรือหนังอะไรก็เล่นได้หมดนะไม่ใช่เล่นได้แค่หนังผี
แต่แต่ แต่เรื่องนี้มันมีอะไรเป็นแรงจูงใจให้โฟร์ตัดสินใจรับที่จะเล่นเรื่องนี้อะ
แรงจูงใจอะครับ ก็มีหลายอย่างเลยอ่าตอนแรกคือผมเป็นความฝันของผมแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าบทอะไรเขาส่งมาให้อ่านนะครับ แล้วก็พี่ไม้เป็นผู้กำกับอีกซึ่งซึ่งเขามีมีเขาเรียกว่ามีผลงานที่ที่เอ่อประจักษ์กันอยู่ว่าเออมันดีแล้วก็
เรายอมรับ
ได้ยินชื่อคนหนึ่งมาคือเฮ้ยเขามาจะมาเล่นจริงเหรอแล้วเขาไม่ได้อยู่เกาหลีเหรอก็คือชื่อยอดอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออนักแสดงในเรื่องก็น่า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 ร่วมงานด้วยอะไรเงี้ย
แปลว่าคือเหตุผลเพราะพี่ยอด
ไม่ใช่พี่ไม่เออโอเค
ค่อนข้างจะไม่หมายถึงค่อนข้างจะดึงดูดเรา
อ๋อใช่พี่ยอดพี่ยอดหน้าตาของพี่ยอดเป็นดึงดูดไงเออเห็นโปรไฟล์แล้วเฮ้ยทำไมคนนี้มันหล่อจังเลย
เออ เออ
ไม่แต่ในเรื่องเราต้องไฟกับเขานะ
ใช่ใช่
อย่างอย่างอันเนี้ยเวลาเขาติดต่อคิวมาอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูคิวแม่เราด้วยปะเพราะว่าแม่ต้องไปนอนด้วย
ไม่ไม่จริงเหรอ
ใช่ใช่เขาก็ก็เช็คคิวสองต่อ
เออ
อ๋อ
เช็คคิวโฟร์ปุ๊บต้องแม่ปุ๋ยด้วยถ้าแม่ปุ๋ยไม่ว่างโอเคโฟร์ไม่ไป
เออ
อ้าว
แต่แม่เขาจะไม่ไปหรอกเพราะว่าเขาติดติดไลฟ์
ใช่ติดไลฟ์สดอยู่ แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไปไลฟ์ที่นู่นเลยเลยก็ได้
อ๋อ
อ๋อสรุปสรุปกองนี้รับงานรับงานสองคน
เจ้าของคน
สองคนครับ
เออ
เอาไม่แน่แม่ผมอาจจะไปเล่นในเรื่อง
เอาได้เลย
ล้อเล่นล้อเล่น
อ๋อเพิ่มบทเข้าไป
ล้อเล่นล้อเล่น
บอกพี่ไม้ยัง
พี่ไม้บอกเอาไหนๆแม่ก็มาแล้ว
เออ
เออ
มาเล่น
เออ
เอาถ้าแม่ไปเล่นแม่ไปเล่นเป็นอะไรอ่ะ
เออ
ก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นผี
โอ้ย
เอาสักฉากไปสักฉากไปชวนแม่ชวนแม่เข้ามาสักฉาก
ให้เป็นผีเลย ให้เป็นผีเลยตายแล้ว
แกงแม่มากเดี๋ยวแม่จะไลฟ์สดด่าเธอนะคืนเนี้ย
แรงมาก
แม่เขาจะเล่น
เออครับเป็นผีไม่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 ได้เล่นนะแบบเอาเอาเออไม่ได้เล่น
แม่บอกว่าอะไรใน
แล้วแม่กลัวผีไหม
อะไรครับ
แม่เธออยากเล่นเป็นผี
แม่อยาก ไม่ต้องเล่นเป็นผีก็น่ากลัวอยู่แล้ว
แม่บอก
อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี
หยอกหยอกแซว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 เออ ครับผม
แต่สมมุติถ้าถ้าถ้าให้ถ้าแม่เขาต้องมาเล่นด้วยเราคิดไหมไหมว่า จากที่เราอ่านบทอะแม่เราเหมาะกับบทอะไร
คือ อ๋อ โอ้อย่าเลย จากหนังผี <laughs> มันจะไปตลกเกิน
เขาพอเป็นนักแสดงได้ไหมคุณแม่เนี่ยคิดว่า
ไม่น่านะ
เอ้ยเขาได้อยู่นะเขาเก่ง
ไม่น่าต้องให้โอกาสเขาลองดูก่อน
แต่แต่เขาเก่งนะในการออกกล้องอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ถ้านายทุนสนใจก็ติดต่อเป็นเล่นหนังได้
นี่เราเราจะเป็นผู้จัดการแม่แล้วเหรอตอนนี้
อะไรครับ
เราจะเป็นผู้จัดการแม่แล้วเหรอหางานให้แม่
ไม่เขาดูแลตัวเองครับเขาดูแลตัวเอง
แล้วปีนี้จะไม่มีโครงการดันแม่เข้าวงการแล้วเหรอ
โอ้ยเขาดันตัวเองเข้าวงการ
ตอนนี้คือแม่งานเยอะกว่าเราละ
ใช่ครับผม
แต่ว่าคนก็จะรู้สึกว่าปีเนี้ยของโฟร์ทค่อนข้างคิวแน่น
คิว
เออใช่เรา
มากเพราะว่า
แน่น
ใช่ครับ
จะจัดการคิวยังไง
ซีรีส์ทั้งสองเรื่อง
ใช่ใช่ก็อ่าเปิดต้นปีมาไปแล้วสองประเทศครับก็แล้วก็เดี๋ยวต้องไปไปถ่ายอ่าคอนเทนต์อีกแล้วก็ไปหลายประเทศเลยก็หนักพอสมควรแต่ว่าก็ดีใจที่ได้ลองทำอะไรใหม่ๆเต็มไปหมดเลยได้ไปเจอแฟนๆต่างประเทศเยอะหมดเลยครับไม่นี่ยังไม่ตายเหรอเนี่ย
อ่า อ่า
ไม่ทำไมไม่ผีสิงวะเนี่ย
ไม่แต่เราเราจัดเราจัดตารางชีวิตได้อยู่แล้ว
อะไรครับ
เราจัดตารางชีวิตได้อยู่แล้วเพราะงานแน่นมากทั้งทั้งทั้งเรื่องยังมีเรื่องเรียนอีกอะไรอีก
อ่าก็คุยกับอ่าพี่เอิญผู้จัดการอะไรเงี้ยเออให้ให้เขาช่วยจัดตารางชีวิตให้อะไรเงี้ยก็จะ
อ่าฮะ
ถามพี่เอิญไหม
แอบแอบแวบแวบไปเรียนด้วยบ้างอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ถามพี่เอิญไหมว่าไหวไหม
อะไรครับหมายถึงว่าไหวไหมไหว
อ่ะได้ข่าวว่าหลังเวทีมีดอกทานตะวันโผล่เหรอ
อะไรครับ
มีดอกตะวันเบ่งบานอยู่น่ะ
อ๋อ
ดอกตะวันโผล่
ยังไงยังไง
ของใคร
สงสัย
ยังไง
อะไรครับ
ดอกทานตะวันใคร
อ๋อดอกตะวันโผล่สงสัยไม่รู้ว่าใครไปปลูกหลังหลังเวที
เออแล้วใครส่งมา
อ่า
อะไรครับ
ใครส่งมา
ใครเป็นใครเป็นคนปลูกดอกทานตะวันเนี่ย อ้าว
เออใครเป็นคนปลูก
เออ
อ่า
เออ
อ่าเพื่อนเพื่อนส่งมาให้ครับ
เพื่อนชื่อ
เพื่อนชื่อเจมินายครับ
เออ
มันมีความหมายมันมีความหมายไหมเบ่งบานดอกทานตะวันเบ่งบานมีความหมายไหม
อะไรครับ ก็เห็นเห็นเขาพูดนะบอกว่าอ่าส่งดอกตะวันพูดตะ
ทานตะวันทานตะวัน
ส่งดอกทานตะวันมาแล้วส่งมาสี่ดอกอ่าเพราะจะจะได้เป็นแบบชื่อโฟร์ไงสี่ดอก
เออ อ๋
อ๋
อะไร
อ
อ
เห็นแล้วมันยังไงพอเห็นแล้วเป็นไงเป็นอาการมันยังไงพอตอน
เออ
อยากอยากกินเม็ดทานตะวัน
เห็นนะเล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้
โอ๊ย
ทานตะวัน
พี่ก็ขยันขยี้เลย เห็นแล้วก็ดีใจไงก็ดีใจดีใจที่ได้รับดอกทานตะวันสี่
อ่ะอยากรู้ไงเอาแบบเออ
อ๋อ
ดอก
แล้วจะแกะเม็ดกินไหม
แกะเม็ดกินด้วย เดี๋ยวผมจะไปเอาเอาไปอบเลยอ่ะแล้วก็ไปแกะเม็ดกินเลย
แล้ววันนี้ทำไมเขาไม่มาให้กำลังใจด้วยตัวเองอะ
ทุกเม็ดเลย อะไรครับ
ทำไมวันนี้เขาไม่มาให้กำลังใจด้วยตัวเอง
อ่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเขาน่าจะติดธุระของเขานะครับ
เออ
อ่า
เออ
โอเค
แต่วันวันหลังเรา สายจะชวนมาดูไหมคะ
ได้ชวนมาดูอยู่แล้วครับใช่ชวนมาดูอยู่แล้ว
เขาถ้าเกิดว่าโผล่ไปเยี่ยมที่กองทำไง
ปู่มาเยี่ยม
โผล่ไปเยี่ยมที่กอง
โผล่โผล่ไปเยอะ
อ๋อโผล่มาเยี่ยมที่กอง
เอาเดี๋ยวไปไปที่กองอย่างเงี้ย
เฮ้ยเราเปลี่ยนจากพี่เอาแม่ไปกองเราเอาเจมีไนน์ไปกอง
อ๋อก็ได้นะเออให้เป็นเราเป็นเพื่อนแต่มันกลัวผีกว่าอีกอะ จะให้อยู่แลกัน
ดูไม่ช่วยอะไร
ไม่ได้ช่วยอะไร
ยังไงใช่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เออ
ใช่
โอเคไหม
โอเคโอเค
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะโฟ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ร์
เสิร์ฟกันได้เสิร์ฟกัน
เดี๋ยวก่อนนี่ถ่ายรูป